สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองอยู่กันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ ช่วงนี้รีบเลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของสิ้นปีแล้วนะคะลูกค้าที่วางแผนอยากจะใช้รถขับออกต่างจังหวัดนะคะทำเรื่องเข้ามานะ ผลอนุมัติออกก่อนสิ้นเดือนได้รถไปใช้วันหยุดยาวกันแน่นอน สำหรับช่วงนี้นะคะ ดอกเบี้ยยังเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า อยู่แต่ปีหน้าเนี่ยไม่รู้นะว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขนาดไหนนะคะ ได้ยินข่าววงในกระซิบมาว่าดอกเบี้ยเพิ่มแน่นอนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะเอาใจนะคะสาวกคนรักครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งผ่อนสบายๆ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Fortuner นะคะ สามจุดศูนย์ V ขับ สี่ นะคะเป็นตัว ที อาร์ ดี Sportivo นะคะคันนี้ปี สองพันสิบสอง มาพร้อมเลขไมล์ที่ สองแสน นะราคาตั้งขาย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น แอดไลน์ได้ด้วย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้มีการปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมขายนะคะ ดูกันตั้งแต่โฉมด้านหน้าเลยนะ คันนี้ได้เป็นตัวโฉมหน้าแชมป์นะคะ เป็นโฉมหน้าแชมป์กระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมสี่เส้นแบบนี้นะคะ ตัวดวงไฟค่ะได้เป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ ไฟหน้าไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะ ชุดโคมเดิมแท้จากโรงงาน ลักษณะตัวโคมไฟไม่มีรอยร้าวรอยแตกนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะคันนี้เลขทะเบียน หนึ่ง กย สี่ศูนย์สี่เจ็ด ด้านล่างติดตั้งไฟตันบอกนะคะ พร้อมกับตัวชุดแต่ง ที อาร์ ดี ที่ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยจากโรงงานนะ ตัวยางตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะ ล้อแม็ก ที อาร์ ดี ยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางมิชลินนะคะ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่นี่ ยี่สิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวต้องดูตัวยางนะคะว่าตัวยางเสื่อมสภาพไหม ถ้าเกิดว่าตัวยางเสื่อมสภาพ เสื่อมสภาพทางร้านก็จะมีการเปลี่ยนให้ แต่บอกก่อนว่ายางที่เปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ยางเปอร์เซ็นต์นี่จะเป็นยางประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถือได้ว่าเป็นยางคุณภาพเกรด เอ เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดูช่วงล่างนะคะ มันจะย้อนแสงมืดสักนิดนึงนะ แต่ช่วงล่างนะ เท่าที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยไม่มีสนิมนะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะในส่วนของตัวราวบันไดค่ะ ราวบันไดเป็นสีดำนะคะ ไม่ค่อยมีริ้วรอยเท่าไหร่ มีก็นิดหน่อยนะ ตามการใช้งาน ตัวสติกเกอร์ติดมาด้านข้างแบบนี้ สติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo นะ ด้านบนนะคะ ตัวกระจกมองข้างสีดำสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ติดมาข้างกระจกแบบนี้ด้วย คันนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวกระจกบานเดิมจากทาง Toyota นะ กระจกบานเดิมจาก Toyota เลย เดี๋ยวดูหลังคา อ่ะ นี่ sport bar นะคะ ใช้งานได้จริงหลังคานะ ไม่มีคราบนะ ไม่มีคราบ ไม่มีรอยถลอก แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้จริง ตัวมือเปิดด้านนอกจะเป็นโครเมียม พร้อมกับตัวกันรอยที่ติดตั้งมาให้ด้วย ด้านหลังนะคะด้านหลังติดตั้งนะคะ เป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ นะคะ เป็นตัวสปอยเลอร์ที่มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม ขออภัยนะ อ่ะ แล้วก็เป็นในส่วนของ คิ้วฝากระโปรงนะคะ ที่ตกแต่งด้วยตัวโครเมียม แล้วก็สลักคำว่า Fortuner ไว้แบบนี้ ดวงไฟด้านหลังเป็นทรงกลมทรงโดนัทนะคะ นี่ตัวรุ่นเขา ที อาร์ ดี Sportivo วี เอส ซี นะคะ วี เอส ซี นี่ เป็นตัวขับอ่าขับสี่นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ full time กันเลยทีเดียวนะ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo คันนี้บอกเลยว่ายังว่างอยู่นะ ยังไม่ติดจอง ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวดูภายในสักนิดนึง สำหรับภายในคันนี้ค่ะ ได้เป็นสีเบจนะคะ ได้เป็นสีเบจ แผงประตูสีเบจนะคะมาพร้อมกับตัวปุ่ม central lock แล้วก็ตกแต่งไปด้วยลาย Kevlar ตรงนี้นะคะ มือเปิดด้านในเป็นโครเมียมทั้งอันเลยจ้ะนะ มาพร้อมลำโพงซับเสียง อ่า อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดพวกบานพับ บานประตูนะ คันนี้สีเดิมนะคะ สีดำเดิมของเขาเลย ไม่มีเปลี่ยนสีกับสีมาอย่างแน่นอน นี่ แต่ว่ามีการเก็บรายละเอียดสีให้ค่ะ เพื่อความสวยงามเนาะรถปี สองพันสิบสอง อ่ามาส่วนตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวเบาะมีสลักนะคะคำว่า ที อาร์ ดี Sportivo ไว้ ลักษณะตัวเบาะมีรูระบายอากาศค่ะนะ แล้วก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยแบบสี่ก้าน มาพร้อมกับตัวลวดลาย Kevlar ที่ตกแต่งมานะคะเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถมากขึ้น บริเวณคอนโซลสีเทานะคะเอ้ยสีดำสีดำนะ มาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงนะ และขอบเครื่องเสียงเป็นลาย Kevlar เช่นกัน ตัวแอร์ค่ะได้เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ เป็นขับสี่นะคะพอเป็นขับสี่ปุ๊บก็จะมีเกียร์ตรงนี้ด้วยนะคะแบบถุงนี่ รายละเอียดเดิมๆสวยๆนะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะ ผ่อนคันนี้เนี่ยตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าถ้าฟรีดาวน์นะ อันนี้เราพูดกันใน rate ของฟรีดาวน์ก่อนเลย อ่าเบาะนั่งด้านหลังนะคะ เบาะนั่งสีเบจเช่นกันนะคะ มีการทำความสะอาดสปาเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีแอร์แยกออกมาสองแถวนะคะ ด้านหลังก็มีแอร์แยกให้อีก คือเรียกได้ว่ามีแอร์ทั้งสามแถวเลยนะ เป็นรถครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ แล้วก็ตอบโจทย์คนรักครอบครัวมากๆนะคะ อ่าดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังนะคะฝากระโปรงด้านหลังตัวเบาะนะคะ สามารถพับขึ้นไปเก็บแบบนี้ได้เลยก็เป็น เอกลักษณ์ของตัว Toyota Fortuner เขานะคะที่จะสามารถเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้ตัวรถคันนี้มากขึ้น แล้วก็เผื่อลูกค้าท่านใดนะที่ครอบครัวนะมีแบบขายของขายของนะ ลูกค้าก็สามารถเอาไว้ใช้เพื่อขนของขนสัมภาระได้เยอะเลยนะอ่ะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดด้านหลังนะคะคันนี้ การันตีในส่วนของโครงสร้างเช่นกันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี สองพันสิบสอง แต่สามารถนำรถนำสำเนานะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะทางเรายินดีนะเปิดประวัติให้ลูกค้าเลยอ่ะอันนี้ก็คือกล้องนะคะกล้องถอยที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ก็มีให้นะนี่ ก็ ประมาณนี้นะคะสำหรับคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะเป็นรถปี สองพันสิบสอง Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับ สี่ ตัว ที อาร์ ดี Sportivo ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ สองแสนสองพัน คันนี้ยังว่างอยู่ไม่ติดจอง เอาใจคนรักครอบครัวนะคะ ที่ขับรถไปไกลๆนะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ขึ้นคงขึ้นเขาไปได้หมดเลยสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาเลย ยังไม่ติดจอง ย้ำอีกครั้งยังไม่ติดจองนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้านะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็ก ช่วยกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามไปด้วยนะคะ มีรถสวยๆมากมายที่อยากจะแนะนำให้ชมกัน วันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ